คุณผู้ชมคะช่วงบ่ายวันนี้เกิดความสับสนขึ้นมานะคะกรณีเฮลิคอปเตอร์หายไปจากจอเรดาร์บริเวณอุทยานภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกช่วงบ่ายได้รับคำยืนยันค่ะว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ของนาวิกโยธินสหรัฐที่เข้าร่วมการฝึกทางทหารร่วมระดับนานาชาติคอบราโกนะคะที่กำลังฝึกในประเทศไทยมีนายทหารสหรัฐบาดเจ็บ5นายค่ะ โดยทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินเท้าเข้าไปบริเวณยอดเขาในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตำบลห้วยเฮียอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นบริเวณที่ถูกระบุว่าเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพสหรัฐร่อนลงจอดฉุกเฉินเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ จากการตรวจสอบพลตรีบรรยงศิระสุนทรรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่าในจำนวนผู้เดินทางทั้งหมด7นายเป็นทหารจากกองทัพสหรัฐบาดเจ็บไป5นายนะคะ หลังเกิดเหตุทหารอเมริกันได้นำเฮลิคอปเตอร์แบบ Black Hawk เข้าไปรับผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลพิษณุเวชจังหวัดพิษณุโลก เฮลิคอปเตอร์ที่ร่อนลงจอดฉุกเฉินลำนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่น CH-46E Sea Knight ของหน่วยนาวิกโยธินที่ 31 ซึ่งทหารนาวิกโยธินสหรัฐนำมาร่วมฝึกคอบราโกกับไทย เป็นเครื่องบินฝึกทางยุทธวิธีซึ่งหายไปจากจอเรดาร์ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ จากนั้นมีรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์ลงจอดฉุกเฉินบริเวณอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลก หลังเกิดเหตุโฆษกสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยออกหนังสือชี้แจงว่าเมื่อได้รับรายงานเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมฝึกตรวจสอบแล้วนะคะเป็นการเข้าร่วมฝึกคอบราโกและได้กระจายกำลังปฏิบัติหน้าที่แบบฉุกเฉินทันทีซึ่งการฝึกคอบราโกให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยในเรื่องการบินเป็นอันดับแรกรวมถึงจะดูแลความปลอดภัยของทีมนักบินและชุมชนโดยรอบการฝึกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะพูดถึงการฝึกคอบราโกเป็นการฝึกทางทหารร่วมระดับนานาชาตินะคะเกิดขึ้นทุกๆปีและทุกปีก็จะเกิดการตั้งข้อสังเกตทุกครั้งนะคะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐโดยเฉพาะปีนี้ถูกจับตามองมากเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าได้เชิญพม่าเข้าร่วมเป็นประเทศสังเกตการณ์ และปีหน้านะคะก็เตรียมที่จะยกระดับการฝึกคอบราโกขึ้นเป็นระดับ Asean ด้วยค่ะ เรื่องนี้ด้านหนึ่งนะคะกองทัพไทยก็จะได้รับรู้วิทยาการใหม่ๆการเพิ่มทักษะของนักบินไทยในเรื่องของการใช้ยุทโธปกรณ์ทางอากาศแต่อีกด้านหนึ่งก็อาจจะถูกจับตามองโดยคู่แข่งของสหรัฐในระดับภูมิภาคค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
คอบราโกหรือการฝึกร่วมฝึกผสมทางทหารจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เจ้าภาพหลักคือไทยและสหรัฐที่เริ่มฝึกแบบทวิภาคีตั้งแต่ปี 2525 จากนั้นเริ่มปรับเปลี่ยนเป็นแบบพหุภาคี มีทหารจากเกาหลีใต้ มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และญี่ปุ่นเข้าร่วมฝึก และยังมีผู้สังเกตการณ์อีกหลายชาติ รวมทหารที่ฝึกและผู้สังเกตการณ์มากกว่า 10,000 คน ถือว่าเป็นการฝึกร่วมทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก การฝึกแต่ละปีมีเป้าหมายแตกต่างกันตามยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยและสหรัฐ จากเดิมในยุคสงครามเย็นที่ร่วมกันต่อต้านคอมมิวนิสต์ แต่เมื่อลัทธิคอมมิวนิสต์ล่มสลายไม่มีภาพศัตรูทางทหารที่ชัดเจน การฝึกจึงปรับเปลี่ยนเป็นการรักษาสันติภาพ การต่อต้านการก่อการร้าย การรับมือกับภัยธรรมชาติ และการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ปฏิเสธไม่ได้ว่ากองทัพไทยได้ประโยชน์จากการเรียนรู้ยุทธวิธีใหม่ๆ เครื่องมือการฝึก อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยจากกองทัพสหรัฐ แต่สิ่งที่ต้องแลกก็คืออาจถูกมองจากหลายชาติที่เป็นคู่กรณีของสหรัฐ ประเมินได้จากกระแสข่าวลอบโจมตีสถานกงสุลสหรัฐในเชียงใหม่ ที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง แบ่งรับแบ่งสู้ว่าเกี่ยวข้องกับการฝึกคอบราโกหรือไม่ คอบราโก 2013 เริ่มฝึกวันที่ 11-22 กุมภาพันธ์ปีนี้ มีความน่าสนใจที่แฝงนัยยะการเมืองระหว่างประเทศ เพราะไทยและสหรัฐเชิญตัวแทนจากพม่าและอินเดียร่วมสังเกตการฝึก จนถูกมองว่าสหรัฐกำลังเปิดเกมรุกขยายอิทธิพลทางทหารในเอเชียต่อกรกับจีน สอดคล้องกับช่วงเวลาที่ประธานาธิบดีบารักโอบามา
Practice an amphibious landing. Hundreds of U.S.
ชนะการเลือกตั้ง
Marines and sailors stormed the beach.
สมัยที่ 2ต้องการสานต่อนโยบายด้าน
We are very, very happy, very excited.
การต่างประเทศ ที่มุ่งเป้ามาทางเอเชีย
There's a common denominator there of the
และในปีหน้ากองทัพไทย
But the bond between the U.S. and the Thai Marine Corps is about more than just combat.
มีแผนที่ จะให้ทหารทุกประเทศใน Asean เข้าร่วมฝึก สร้างองค์ความรู้ทางทหารใหม่ๆ รับมือกับภัยธรรมชาติ
Thailand is the oldest U.S. ally in East Asia. Lance Corporal, Kingdom of Thailand.
ด้านหนึ่ง ชาติ Asean อาจได้ประโยชน์ทางทหาร แต่อีกด้านที่นักวิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศเห็นตรงกัน ก็คือการบริหารความสัมพันธ์กับมหาอำนาจอื่นๆให้เกิดความสมดุลคู่ขนานกับการฝึกคอบราโก วราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน
วันพรุ่งนี้ฝึกกันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะและจะมีพิธีปิดการฝึกคอบราโกด้วยค่ะความเคลื่อนไหวของทางด้านทหารไทยที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นค่ะพร้อมทั้งยืนยันแนวทางของกองทัพนะคะสนับสนุนการเพิ่มน้ำหนักการใช้มาตรา 21 ตามพระราชบัญญัติความมั่นคงค่ะ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพลเอกยุทธศักดิ์สสิประภาที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางไปที่จังหวัดปัตตานีเพื่อติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยบอกว่าไปในนามของนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลในส่วนของกอรมน และสอบต.และสร้างความเข้าใจด้านยุทธศาสตร์กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจพลเรือนและทหารในสายงานความมั่นคง ผู้บัญชาการทหารบกย้ำว่าการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนจะต้องมีการพัฒนาสร้างความเข้าใจให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกระบวนการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนและเปิดช่องทางพูดคุยสันติภาพ ผู้บัญชาการทหารบกย้ำต่อที่ประชุมที่มีกลุ่มผู้ร่วมเสริมสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมรับฟังประมาณ100คนนะคะว่าต้องการสร้างความเข้าใจมากขึ้นเรื่องการใช้มาตรา 21 เช่นเรื่องการคัดกรองการกระทำผิดและการลดโทษกลุ่มที่ติดหมายปวิอาญาว่าจะทำได้ขนาดไหน ส่วนเรื่องที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีตั้งกลุ่มวาดะเป็นที่ปรึกษาบอกว่าไม่หนักใจโดยต้องให้เวลาทำงานและดูว่าจะทำได้แค่ไหนค่ะ เรื่องการตั้งกลุ่มวาดะขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุงเพื่อแก้ปัญหาภาคใต้กำลังถูกจับตามองถูกวิพากษ์วิจารณ์เกิดคำถามขึ้นมาหลายแง่หลายมุมนะคะความหมายของการแต่งตั้งกลุ่มนี้เข้ามาทำงานในพื้นที่ภาคใต้จะส่งผลอย่างไรช่วงนี้คุณก่อเขตจันทเลิศลักษณ์เข้ามาร่วมวิเคราะห์ในที่นี่ไทย PBS ค่ะ
ครับ
คุณก่อเขตคะเกิดคำถามแน่นอนนะคะกับการแต่งตั้งกลุ่มวาดะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาในครั้งนี้ แล้วจะส่งผลยังไงคะกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ถ้าดูตามคำให้สัมภาษณ์ของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนตั้งที่ปรึกษาคณะนี้นะครับให้สัมภาษณ์ตอนหนึ่งเมื่อวานนี้ก็บอกว่าผมได้เอาคนที่พี่น้องเคารพรักมาเป็นที่ปรึกษาแล้วซึ่งจะแนะนำแนวทางการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดความรุนแรงประโยคนี้ประเด็นนี้ก็พอจะมองเห็นนะครับคุณณัฐาว่า ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นคาดหวังว่าคงจะทำให้สถานการณ์ในพื้นที่คนในพื้นที่นั้นได้มีท่าทีที่ดีต่อทางรัฐบาลหรือทางการหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ฐานปฏิบัติการของนาวิกโยธินที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสแต่สิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือน่าจะเป็น ทั้งข้อกล่าวหาและก็ข้อมูลที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ข้อมูลที่ว่านี้ก็คือข้อมูลทางฝ่ายความมั่นคงซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองกรณีทั้งข้อกล่าวหาและข้อมูลในแฟ้มข่าวของฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่นั้นก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ที่ระบุว่าที่ปรึกษา บางคนนะครับก็มีพฤติกรรมที่ไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในลักษณะต่างๆบางคนก็มีคนใกล้ชิดเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีระเบิดนะครับบางคนมีคนที่ใกล้ชิดกับตัวมากก็เป็นแกนนำระดับครูฝึกแล้วก็ว่ากันว่าเป็นถึงเลขาธิการของสภาที่เป็นองค์กรใหญ่องค์กรนำของขบวนการต่างๆคุมกลุ่มปฏิบัติการหลักถึง3กลุ่มแล้วก็ถูกจับกลุ่มก็มีการพูดคุยกันแล้วก็เอาตัวออกไปในพื้นที่เสร็จแล้วก็กลับเข้ามาเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการอีกมี 2-3 คนไปพบกับอดีตรัฐมนตรีของประเทศเพื่อนบ้านซึ่งประเทศเพื่อนบ้านนั้นก็มีการจับกลุ่ม ผู้ที่เกี่ยวข้อง ลงมือในการปฏิบัติการก่อความไม่สงบในประเทศนั้นในข้อหาอุกฉกรรจ์คุยกันเรื่องอะไรไม่มีใครยืนยันแต่หลังจากนั้นทั้ง3คนนี้ก็หลุดคดี
ค่ะ
กรณีแบบนี้คือสิ่งที่หน่วยความมั่นคงในพื้นที่รับรู้นะครับและแน่นอนว่าถ้ารับรู้แบบนี้แล้วเขาจะมีท่าทีอย่างไรก็ไม่ต้องเดาครับ
ค่ะนั่นน่ะสิคะคุณก่อเขตคะอย่างที่คุณก่อเขตบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่รับทราบพฤติกรรมของกลุ่มวาดะแล้วจะคิดตรงอย่างที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมบอกเลยคะกับการนำเข้ามาเป็นที่ปรึกษาในครั้งนี้
ครับ ครับ อย่างที่บอกไว้ว่าสิ่งที่รับรู้อาจจะไม่ใช่ คนที่นั้นอาจจะถูกว่าเขาถูกกล่าวหาอยู่อาจจะไม่ได้ปฏิบัติมีพฤติกรรมอย่างนั้นจริงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้อมูลของหน่วยความมั่นคงซึ่งมีกระบวนการของทางด้านการข่าวนะครับทีนี้ท่าทีของทางหน่วยความมั่นคงจะเป็นอย่างไรก็ดูจากผบ.ทบ.เลยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ก็พูดชัดเจนบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพนั้นจะมีแนวทางของตนเองจะไม่เกิดจากการชี้นำใดๆทั้งสิ้นโดยเฉพาะประเด็นที่นักข่าวไปถามวันนี้นะครับก็คือเรื่องการใช้มาตรา 21 ของพรบรักษาความมั่นคงภายในพลเอกประยุทธ์พูดชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เกิดจากการชี้นำของใครเป็นเรื่องของกองทัพเองนักข่าวไปถามว่ากลุ่มวาดะชี้นำหรือเปล่านี่คำตอบอย่างนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าท่าทีของทหารเป็นยังไงพูดสั้นๆง่ายๆให้เข้าใจก็คือว่าหลังจากนี้ กองทัพมีแนวทางอยู่แล้วและข้อมูลที่พวกเขามีอยู่ก็จะเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะอธิบายต่อฝ่ายนโยบายว่ากองทัพจะทำแนวทางของกองทัพไม่ใช่แนวทางของนโยบายที่มีกลุ่มไหนมาให้คำปรึกษา
ค่ะ
ครับ
อีกชื่อหนึ่งที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงนี้นะคะกับการแต่งตั้งกลุ่มวาดะเข้ามาแน่นอนว่าถูกมองว่ามีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพลเอกชวลิตยงใจยุทธจะคล้ายๆกับเป็นการเปิดทางให้พลเอกชวลิตเข้ามา
ครับ ครับ
นั่งในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงหรือเปล่าคะ
มีข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับว่าพลเอกชวลิตว่าจะมาดูแลเป็นรองนายกทางด้านความมั่นคงซึ่งแน่นอนก็มาดูแลปัญหาความไม่สงบในภาคใต้ด้วยแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับจนถึงขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนแต่ที่น่าสนใจก็คือว่า มีรายงานข่าวมาว่านายทหารที่ใกล้ชิดกับพลเอกชวลิตเริ่มขยับแล้วครับไปขอข้อมูลเกี่ยวกับการใช้มาตรา 21 ของพรบรักษาความมั่นคงภายในกับนายทหารบางคนในกองทัพภาคที่ 4กรณีนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันแซ่ดแล้วครับว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นตามมาแน่นอนครับคุณณัฐฐาเรื่องนี้ก็คงจะต้องถูกอธิบายว่าก็เจอกันปกติก็ทักทายพูดคุยกันธรรมดาขอข้อมูลแค่พูดคุยกันธรรมดาแต่เรื่องนี้ก็คงจะชัดเจนครับมีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้ามองช็อตต่อไปเลยล่ะคะถ้าเข้ามาจริงๆต้องเข้ามาดูแลภาคใต้จะส่งผลยังไงกับสถานการณ์การแก้ปัญหาในภาคใต้ค่ะ
ครับ เป็นเรื่องปกติของความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะตัวบุคคลที่กลุ่มนโยบายนะครับเมื่อมีความเปลี่ยนแปลงก็จะต้องมี action มีโครงการมีนโยบายต่างๆเพื่อทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งความเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้ก็ต้องดูกันว่ามันจะเกิดผลอะไรขึ้นตามมากรณีของถ้าพลเอกชวลิตเข้ามาจริงนะครับก็มีนโยบายที่ติดตัวมาก็คือเรื่องของ ดอกไม้หลากสีซึ่งเน้นที่เรื่องของการหลากหลายทางวัฒนธรรมอันนั้นคงจะไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่แต่ประเด็นหนึ่งก็คือเขตปกครองพิเศษซึ่งมีพรรคการเมืองเอาไปหาเสียงในภาคใต้ด้วยซ้ำไปกรณีนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งไม่ว่าบนโต๊ะจะพูดจาหรือมีท่าทีกันอย่างไรประเด็นนี้ชัดเจนว่าฝ่ายความมั่นคงไม่เห็นด้วยแน่นอนเพราะฝ่ายความมั่นคงมีข้อมูลว่านี่คือบันไดที่จะก้าวขึ้นสู่การสุ่มเสี่ยงต่อการสูญเสียนะฮะ พ่ายแพ้กับกลุ่มขบวนการที่มีวัตถุประสงค์หลักก็คือการแบ่งแยกดินแดนประเด็นนี้มันสะท้อนอะไรครับคุณณัฐฐาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้อยตำรวจเอกเฉลิมตั้งกลุ่มวาดะขึ้นมาหรือแม้กระทั่งกรณีที่พลเอกชวลิตจะมาดูแลความมั่นคงหรือไม่ประเด็นนี้สะท้อนว่าหากไม่มีการพูดคุยและมีความชัดเจนของยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาภาคใต้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะเกิดความไม่เป็นเอกภาพของนโยบายซึ่งจะส่งผลกระทบตามมาแน่นอนกรณีนี้แทนที่จะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปลี่ยนนโยบายอยู่เรื่อยๆถ้าได้มาพูดคุยกันกลุ่มหน่วยในพื้นที่จะมีความเห็นที่แตกต่างมีข้อมูลที่แตกต่างเอามาพูดคุยกันแล้วก็ถกกันให้ชัดเจนแล้วสรุปกันเป็นยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างจริงจังและต่อเนื่องไม่ว่าจะเปลี่ยนพรรคการเมืองเปลี่ยนรัฐบาลกี่รัฐบาลจะต้องยึดตามแนวนี้ก็จะไม่มีปัญหานี้นี่คือตัวอย่างนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณก่อเขตค่ะเป็นเรื่องที่พูดถึงกันมากนะคะว่ายุทธศาสตร์ต้องมีความชัดเจนนะคะเพื่อที่จะแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะการเดินหน้ากระบวนการพูดคุยสันติภาพต่อไปค่ะ
ครับ